สวัสดีครับ ผมว่าหลาย ๆ คนพอพูดถึงเรื่องกฎหมาย โดยเฉพาะคดีแพ่งเนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามันเอ่อไกลตัว ซับซ้อน แล้วก็อาจจะน่ากังวลนิดหน่อยด้วยซ้ำนะครับ วันนี้เราเลยจะมาลองทำความเข้าใจเรื่องนี้กันให้ง่ายขึ้นครับ โดยจะเจาะลึกข้อมูลจากเอกสารชิ้นหนึ่ง คือหนังสือการดำเนินคดีแพ่ง เป็นฉบับสองภาษาไทยอังกฤษเลยนะครับ จัดทำโดยสำนักการต่างประเทศสำนักงานศาลยุติธรรม ซึ่งผมว่ามันเหมือนเป็นคู่มือย่อยๆ ที่ช่วยให้เห็นภาพรวมได้ดีทีเดียวครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเอ่อจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญออกมา ให้ผู้ฟังที่อาจจะเอ่อกำลังหาข้อมูลอยู่ หรืออาจจะต้องไปเกี่ยวกับศาลแพ่งไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ จะได้เห็นภาพรวมที่มันชัดเจนเข้าใจง่ายขึ้น เราจะไล่กันไปตั้งแต่ คดีแพ่งคืออะไร ต้องไปศาลไหน เตรียมอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก็มีกระบวนการที่มันเร็วขึ้นสำหรับคดีบางแบบหรือเปล่า ประมาณนี้ครับ
ค่ะ เป็นเรื่องดีเลยค่ะ เพราะว่าการเข้าใจพื้นฐานพวกนี้ไว้ก่อนเนี่ยอย่างน้อยๆก็ช่วยลดความสับสนได้เยอะค่ะ แล้วก็ทำให้พอรู้แนวทางว่า เอ๊ะ สิทธิเราเป็นยังไง ขั้นตอนคร่าวๆมีอะไรบ้าง ซึ่งมันอาจจะจำเป็นขึ้นมาจริง ๆ ในสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะคะ
ครับผม งั้นมาเริ่มกันที่คำถามแรกสุดเลยนะครับ คดีแพ่งเนี่ยมันคืออะไรครับ แล้วมันต่างจากคดีอาญาที่เราอาจจะคุ้นกว่าจากในข่าวในละครยังไงบ้างครับ
ค่ะ จุดต่างสำคัญเลยนะคะ คือคดีแพ่งเนี่ยเป็นเรื่องของข้อพิพาทเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ระหว่างเอกชนด้วยกันเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อเงินเงินทองทองทรัพย์สิน หรือว่าข้อตกลงตามสัญญาต่างๆ ที่มันเกิดความขัดแย้งกันขึ้น หรือไม่ปฏิบัติตามกันนะคะ การเริ่มคดีก็คือฝ่ายที่เสียหายที่เราเรียกว่าโจทก์เนี่ยก็ไปยื่นคำฟ้องต่อศาล ซึ่งตามข้อมูลในคู่มือนะเขาก็บอกว่าการฟ้องเนี่ยอาจจะทำเป็นหนังสือไปเลย หรือจะไปแถลงด้วยวาจาต่อหน้าเจ้าหน้าที่ศาลก็ได้ค่ะ
อ๋อฟ้องด้วยวาจาก็ได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ ก็เช่นแบบว่า ฟ้องให้คนยืมเงิน คืนหนี้ หรือฟ้องขับไล่คนเช่าบ้านที่ไม่ยอมออกเมื่อหมดสัญญาอะไรแบบนี้ค่ะ
แสดงว่าเป้าหมายหลักๆ เนี่ยมันไม่ใช่การลงโทษจำคุกเหมือนคดีอาญา แต่เป็นการเรียกร้องสิทธิ์ของเราคืนมาอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หัวใจของคดีแพ่งคือการบังคับให้ฝ่ายที่ถูกฟ้อง หรือจำเลยเนี่ยต้องชดใช้ค่าเสียหายหรือชำระหนี้ หรืออาจจะต้องทำอะไรบางอย่าง เช่น ส่งมอบบ้าน ส่งมอบรถ หรืออาจจะห้ามไม่ให้ทำอะไรบางอย่างก็ได้ค่ะ เช่น ห้ามก่อสร้างลุกล้ำที่ดิน เพื่อเป็นการเยียวยาความเสียหายหรือว่ารักษาสิทธิ์ของโจทก์ค่ะ ไม่ได้มีเป้าหมายจะไปลงโทษทางอาญาอย่างจำคุก กักขังหรือปรับริบทรัพย์สินเข้าหลวงแบบนั้นเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจจากในคู่มือนะคะ นอกเหนือจากคดีที่มีข้อพิพาทกันชัดๆ ระหว่างโจทก์จำเลยที่เรียกว่าคดีมีข้อพิพาทเนี่ย มันยังมีคดีแพ่งอีกแบบหนึ่งที่กฎหมายกำหนดว่าต้องให้ศาลเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อจะรับรองสถานะหรือคุ้มครองสิทธิบางอย่าง แม้ว่าจะไม่ได้มีใครมาโต้แย้งกับเราเลยก็ตาม อันนี้เขาเรียกว่าคดีไม่มีข้อพิพาทค่ะ
อ๋อ คดีไม่มีข้อพิพาท
มรดกเนี่ยค่ะ เพื่อจะได้มีอำนาจไปจัดการทรัพย์สินของผู้ตายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย หรือการร้องขอให้ศาลรับรองว่าเราได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินจากการครอบครองปรปักษ์มานานพอแล้วอะไรแบบนี้ คือมันจำเป็นต้องให้ศาลมีคำสั่งเพื่อความชัดเจนทางกฎหมายอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มีทั้งแบบที่ทะเลาะกัน มีข้อพิพาทกัน กับแบบที่ไปขอให้ศาลช่วยรับรองสิทธิให้เฉยๆ ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วใครบ้างล่ะครับ ที่จะเป็นคนเริ่มคดีแพ่งได้ แล้วถ้าจะเริ่มเนี่ยต้องไปที่ศาลไหนครับ ดูเหมือนศาลในบ้านเราจะมีหลายประเภทหลายชื่อเหลือเกิน
ค่ะ ในคู่มืออธิบายหลักเกณฑ์ไว้ชัดเจนค่ะว่า คนที่จะเริ่มคดีแพ่งได้เนี่ยต้องเข้าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งนะคะ คือ หนึ่ง. มีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับสิทธิหรือหน้าที่ตามกฎหมายแพ่ง พูดง่ายๆ ก็คือมีเรื่องกระทบสิทธิ์เราเกิดขึ้นแล้ว เช่น เขาผิดสัญญา เขาทำเราเสียหาย
ครับผม
หรือ สอง. มีความจำเป็นต้องใช้สิทธิทางศาลตามที่กฎหมายระบุไว้ เช่น กรณีขอตั้งผู้จัดการมรดกที่ยกตัวอย่างไป หรือขอให้ศาลสั่งให้เป็นคนดูแลลูกคนเดียวอะไรแบบเนี้ยค่ะ อันนี้คือเหตุผลที่ชอบด้วยกฎหมายในการจะนำคดีไปสู่ศาลค่ะ ส่วนเรื่องว่าจะไปฟ้องที่ศาลไหน อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ต้องดูสองอย่างประกอบกันเสมอ คืออำนาจศาลตามเนื้อหาคดีและจำนวนทุนทรัพย์ กับเขตอำนาจศาลตามพื้นที่ค่ะ
เนื้อหาคดีทุนทรัพย์แล้วก็พื้นที่
ใช่ค่ะ อย่างแรกเรื่องเนื้อหาและทุนทรัพย์นะคะ หลักการคือคดีแพ่งทั่วไปเนี่ย ถ้าทุนทรัพย์ หรือมูลค่าสิ่งที่พิพาทกัน มันเกิน สามแสน บาท หรือเป็นคดีที่ตีราคาเป็นเงินไม่ได้ อย่างฟ้องขับไล่ หรือเป็นคดีไม่มีข้อพิพาทอย่างขอจัดการมรดก พวกนี้ต้องไปที่ศาลจังหวัดค่ะ
ครับศาลจังหวัด
แต่ถ้าทุนทรัพย์มันไม่เกิน สามแสน บาท อันนี้ต้องไปที่ศาลแขวง ซึ่งเอ่อดูเหมือนเขาจะตั้งขึ้นมาเพื่อจัดการคดีที่ไม่ซับซ้อนมากให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ
อ๋อ ครับผม
ส่วนอย่างที่สองคือเขตอำนาจตามพื้นที่ อันนี้ต้องดูว่าจำเลยมีภูมิลำเนาคือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านหรือที่อยู่ที่เขาใช้เป็นหลักแหล่งจริงๆอะค่ะ อยู่ในเขตศาลไหน หรือดูว่ามูลคดีคือเหตุที่ทำให้ต้องฟ้องกันเนี่ยมันเกิดขึ้นในเขตศาลไหน เราสามารถเลือกยื่นฟ้องที่ศาลใดศาลหนึ่งในสองที่นี้ได้เลยค่ะ ตามสะดวก
เลือกได้เลย
ใช่ค่ะ สมมุติว่าเราทำสัญญากู้เงินกันที่อำเภอธัญบุรี ซึ่งอยู่ในเขตศาลจังหวัดธัญบุรีใช่ไหมคะ แต่คนกู้หรือจำเลยเนี่ยเขามีบ้านอยู่อำเภอเมืองปทุมธานี อันนี้อยู่ในเขตศาลจังหวัดปทุมธานี คนให้กู้หรือโจทก์ก็เลือกได้ค่ะว่าจะฟ้องที่ปทุมธานีตามที่อยู่จำเลย หรือจะฟ้องที่ธัญบุรี ซึ่งเป็นที่ทำสัญญาก็ได้ แต่สุดท้ายก็ต้องกลับไปดูทุนทรัพย์ด้วยนะคะว่า ถ้าไม่เกิน สามแสน ก็ต้องไปศาลแขวงในเขตนั้นๆ ถ้ามีนะคะ
ครับ ฟังดูเหมือนต้องตรวจสอบละเอียดเหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องทุนทรัพย์ ทั้งเรื่องพื้นที่ แล้วมีข้อควรระวังหรือว่าข้อยกเว้นอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเขตอำนาจศาลนี้ไหมครับ อาจจะมีคนสับสนได้ง่าย ๆ เลย
มีค่ะ มีจุดที่ต้องสังเกตเพิ่มเติม ตามที่คู่มือให้ข้อมูลไว้นะคะ อย่างแรกคือบางจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยอาจจะมีศาลจังหวัดมากกว่าหนึ่งแห่งนะคะ เช่นปทุมธานีก็มีทั้งศาลจังหวัดปทุมธานี กับศาลจังหวัดธัญบุรี หรือชลบุรีก็มีทั้งศาลจังหวัดชลบุรีกับศาลจังหวัดพัทยา ต้องเช็คให้ดีค่ะว่าตำบลหรืออำเภอที่เราเกี่ยวข้องเนี่ยมันขึ้นกับศาลไหนกันแน่
ครับ ต้องดูละเอียดเลย
ใช่ค่ะ ในกรุงเทพมหานครนี้เอ่อยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกค่ะ มีศาลแพ่งหลักๆสามศาลคือศาลแพ่งศาลแพ่งกรุงเทพใต้ศาลแพ่งธนบุรี แล้วก็ยังมีศาลจังหวัดอีกสามแห่งที่พิจารณาคดีแพ่งด้วย คือมีนบุรี ตลิ่งชันพระโขนง รวมเป็นหกศาลหลัก แล้วก็ยังมีศาลแขวงอีกห้าศาลสำหรับคดีทุนทรัพย์ไม่เกิน สามแสน บาท การเลือกศาลก็ใช้หลักเกณฑ์เดิมค่ะ เรื่องภูมิลำเนาจำเลยหรือที่เกิดเหตุ แล้วก็ทุนทรัพย์ แต่ต้องดูว่าพื้นที่นั้นๆ อยู่ในเขตของศาลไหน
โห ในกรุงเทพนี่มีเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากค่ะ แล้วนอกจากนี้ยังมีศาลชำนาญพิเศษอีกนะคะ ที่ตั้งขึ้นมาพิจารณาคดีแพ่งบางประเภทโดยเฉพาะเลย เช่นศาลเยาวชนและครอบครัว ศาลแรงงาน ศาลภาษีอากร ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ ศาลล้มละลาย ถ้าเรื่องของเรามันเข้าข่ายคดีพวกนี้ ก็ต้องไปฟ้องให้ถูกศาลเฉพาะทางเหล่านี้นะคะ จะไปศาลจังหวัดหรือศาลแขวงทั่วไปไม่ได้ค่ะ
ครับ ต้องไปให้ถูกศาลเฉพาะทาง
ใช่ค่ะ แล้วก็จุดสำคัญที่ต้องจำเลยคือ ถ้าจังหวัดไหนไม่มีศาลแขวง ให้ยื่นฟ้องคดีที่ปกติอยู่ในอำนาจศาลแขวง คือทุนทรัพย์ไม่เกิน สามแสน บาทเนี่ย ที่ศาลจังหวัดในจังหวัดนั้นได้เลยค่ะ ศาลจังหวัดจะมีอำนาจรับพิจารณาคดีเหล่านี้แทนค่ะ
อ๋อ โอเคครับ ชัดเจนขึ้นมากเลยครับเรื่องศาล พอรู้แล้วว่าต้องไปศาลไหน คำถามต่อมาคือ แล้วต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ ทั้งเรื่องเอกสาร แล้วก็เรื่องสำคัญเลยคือค่าใช้จ่ายในการฟ้องร้องนี่แหละครับ
ค่ะ เรื่องเอกสารนี่สำคัญมาก ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ แล้วก็ต้องมีสำเนาสำหรับคู่กรณีและศาลด้วย ตามที่คู่มือแนะนำไว้ หลักๆ ก็จะมีพวกเอกสารที่เป็นหลักฐานแห่งหนี้ หรือประเด็นข้อพิพาท เช่น ตัวสัญญาต่างๆ สัญญากู้ สัญญาเช่าซื้อ ค้ำประกันใบแจ้งหนี้ หรือหลักฐานการผิดสัญญา
ครับ
ถ้าไม่ได้ไปยื่นฟ้องเองก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจที่ถูกต้อง รายละเอียดการคำนวณหนี้สิน ดอกเบี้ยที่ค้าง ถ้ามีทนายความก็ต้องมีใบแต่งทนายค่ะ แล้วก็เอกสารยืนยันตัวตนที่อยู่ของจำเลย เช่น สำเนาทะเบียนบ้าน หรือใบรับรองข้อมูลทะเบียนราษฎร อันนี้คู่มือเน้นว่าควรคัดมาไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ
อ๋อ ต้องไม่เก่าเกินไป
ใช่ค่ะ กรณีคู่ความเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วน ก็ต้องมีหนังสือรับรองนิติบุคคลที่คัดไม่เกิน หนึ่ง เดือนเหมือนกันค่ะ เพื่อยืนยันสถานะ และก็ผู้มีอำนาจ และแน่นอนหลักฐานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับคดีค่ะ เช่น คดีที่ดินก็ต้องมีโฉนด หรือนสสามก รูปภาพ แผนที่ ถ้าเป็นคดีมรดกก็อาจจะต้องใช้ใบมรณบัตร สูติบัตร เพื่อแสดงความสัมพันธ์ บัญชีเครือญาติ หรือหนังสือยินยอมจากทายาทคนอื่น เป็นต้นค่ะ ต้องดูเป็นกรณีไป
ครับ เอกสารนี่ก็รายการยาวเหมือนกันนะครับ ต้องเตรียมให้ครบถ้วนเลย แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะครับ ที่เรียกว่าค่าขึ้นศาลเนี่ย มันคิดยังไงครับ แล้วมีค่าอื่นๆอีกไหม
ค่ะ ค่าใช้จ่ายหลักที่ต้องเจอแน่ ๆ คือค่าขึ้นศาลค่ะ ซึ่งคู่มืออธิบายอัตราไว้ค่อนข้างละเอียดเลย แบ่งตามประเภทคดีดังนี้นะคะ อย่างแรก คดีมีทุนทรัพย์ คือคดีที่เรียกร้องเงินหรือทรัพย์สินที่คิดเป็นเงินได้ ถ้าทุนทรัพย์ไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาท คิดที่ร้อยละสองของทุนทรัพย์ค่ะ แต่เขามีเพดานสูงสุดไว้ที่ไม่เกิน สองแสน บาท
ร้อยละสองแต่ไม่เกินสองแสน
ใช่ค่ะ แต่ถ้าทุนทรัพย์มันเกิน ห้าสิบ ล้านบาท ส่วนที่เกิน ห้าสิบ ล้านนั้น คิดเพิ่มอีกแค่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นค่ะ
อ๋อ ส่วนที่เกินคิดน้อยลง
ใช่ค่ะ ส่วนคดีไม่มีทุนทรัพย์ เช่น ฟ้องขับไล่ ขอตั้งผู้จัดการมรดก อันนี้คิดเป็นรายเรื่องค่ะ เรื่องละ สองร้อย บาท
สองร้อย บาทถ้วน
ค่ะ แล้วถ้าเป็นคดีที่ฟ้องรวมกัน ทั้งมีทุนทรัพย์และไม่มีทุนทรัพย์ เช่น ฟ้องขับไล่ บวกกับเรียกค่าเช่าที่ค้างด้วย อันนี้ให้คิดแบบคดีมีทุนทรัพย์ คือร้อยละสอง แต่กำหนดขั้นต่ำไว้ที่ สองร้อย บาทค่ะ
ครับ แสดงว่าคดีที่เรียกร้องเงินเยอะๆ ค่าขึ้นศาลก็แพงตาม แต่ก็มีเพดานอยู่ระดับหนึ่ง และมีอัตราพิเศษสำหรับคดีแบบอื่นนี้ไหมครับ
มีค่ะ ในคู่มือระบุไว้สำหรับบางประเภทคดีนะคะ เช่น คดีขอให้บังคับตามคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ อันนี้ถ้าเป็นคำชี้ขาดในประเทศ คิดแค่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ถ้าของต่างประเทศคิดร้อยละ หนึ่ง ของยอดเงิน แต่ก็มีเพดานสูงสุดแล้วก็ส่วนเกิน ห้าสิบ ล้านคิดร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกันค่ะ ดูเหมือนจะส่งเสริมกระบวนการอนุญาโตตุลาการนะคะ
ครับ อัตราถูกกว่าพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ อีกอันคือคดีฟ้องบังคับจำนอง อันนี้คิดแค่ร้อยละหนึ่งของหนี้ที่เรียกร้องค่ะ มีเพดานสูงสุด แล้วส่วนเกิน ห้าสิบ ล้านก็คิดร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง จะมีข้อแม้นิดนึงค่ะ ว่าถ้าจำเลยยื่นคำให้การสู้คดีขึ้นมา อัตรานี้จะเปลี่ยนกลับไปเป็นอัตราปกติของคดีมีทุนทรัพย์ทั่วไปคือร้อยละสองค่ะ
อ๋อ ถ้าสู้คดีก็กลับไปคิดเรทปกติ
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากค่าขึ้นศาลสำหรับยอดหนี้ปัจจุบันแล้วนะคะ ถ้าเราฟ้องขอให้จำเลยรับผิดชอบพวกค่าเสียหายหรือดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย คือหลังวันฟ้องไปแล้ว เช่นดอกเบี้ยจนกว่าจะชำระเสร็จเนี่ย ส่วนนี้ต้องเสียค่าขึ้นศาลต่างหากอีกร้อยบาทสำหรับคำขอในอนาคตนี้ด้วยค่ะ
ครับ มีค่าขอ ส่วนอนาคตเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็ยังมีค่าธรรมเนียมยิบย่อยอื่น ๆ อีกนะคะ เช่น ค่ารับรองสำเนาเอกสารต่างๆ ฉบับละ ห้าสิบ บาท ค่าขอใบสำคัญว่าคดีถึงที่สุดแล้ว ห้าสิบ บาท หรือค่าคำร้องบางประเภท เช่น ขอพิจารณาคดีใหม่ ขอสืบพยานล่วงหน้า ก็มีค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อย บาท ที่สำคัญคือนอกเหนือจากค่าธรรมเนียมศาลเหล่านี้แล้วนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างดำเนินคดีด้วย เช่น ค่าส่งหมายให้จำเลย ถ้าต้องส่งหลายครั้งหรือส่งไปไกล ๆ ค่าทำแผนที่ในคดีพิพาทเรื่องที่ดิน ค่าป่วยการ ค่าเดินทางให้พยานที่เราอ้างมาเบิกความ หรือถ้าต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญตรวจพิสูจน์เอกสาร ก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาได้อีกค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้ว ค่าใช้จ่ายก็มีหลายส่วนเลยนะครับ แล้วก็อาจจะสูงได้เหมือนกัน โดยเฉพาะค่าขึ้นศาลในคดีทุนทรัพย์สูงสูง คำถามสำคัญเลยครับ แล้วถ้าเรามีเหตุต้องฟ้องจริง ๆ แต่ไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะจ่ายค่าธรรมเนียมเหล่านี้แหละครับ จะทำยังไงได้บ้าง มีทางออกไหมครับ
มีทางออกค่ะ กฎหมายก็ให้ความเป็นธรรมในส่วนนี้นะคะ โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่มีทรัพย์สินพอจะเสียค่าธรรมเนียมศาลเนี่ย สามารถยื่นคำร้องขอดำเนินคดีอย่างคนอนาถาได้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันเอ่อมักจะใช้คำที่เป็นทางการกว่าว่าคำร้องขอรับความช่วยเหลือในการดำเนินคดี หรือคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลสามารถยื่นต่อศาลได้ในทุกชั้นศาลเลยค่ะ และที่สำคัญคือการยื่นคำร้องขอยกเว้นนี้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ
อ๋อ ยื่นขอยกเว้นได้ฟรีเลย
ใช่ค่ะ ศาลก็จะพิจารณาจากหลักฐานเกี่ยวกับฐานะทางการเงินของผู้ร้องว่าขัดสนจริงไหม ถ้าต้องเสียค่าธรรมเนียมแล้วจะเดือดร้อนเกินไปหรือเปล่า แล้วถ้าผู้ร้องเป็นฝ่ายเริ่มคดี คือเป็นโจทก์หรือผู้อุทธรณ์ฎีกาเนี่ย ศาลก็จะดูด้วยว่าคดีพอมีมูล มีเหตุผลสมควรที่จะฟ้องร้องหรือไม่ ถ้าศาลท่านเห็นว่าเข้าเงื่อนไข ก็อาจจะอนุญาตให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลให้ทั้งหมด หรืออาจจะยกเว้นให้แค่บางส่วนก็ได้ค่ะ ถือเป็นนกลไกที่ช่วยให้คนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ แม้จะมีข้อจำกัดทางการเงินนะคะ
ครับ เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยครับทำให้เห็นว่าระบบก็พยายามช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจริง ๆ ฟังมาทั้งหมดนี่ดูเหมือนกระบวนการฟ้องคดีแพ่ง มันก็มีขั้นตอนรายละเอียดเยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าระบบศาลเนี่ยเขามีทางลัดหรือว่ากระบวนการที่มันง่ายกว่า เร็วกว่านี้สำหรับคดีที่ไม่ซับซ้อนมากไหมครับ
ตรงนี้เป็นส่วนที่น่าสนใจมากเลย ในคู่มือนี้อธิบายว่ามีกระบวนการพิจารณาที่ออกแบบมาให้รวบรัด แล้วก็รวดเร็วกว่าปกติสำหรับคดี สอง ประเภทค่ะ คือคดีมโนสาเร่ และคดีไม่มีข้อยุ่งยาก จุดประสงค์ก็เพื่อความรวดเร็ว ลดภาระของศาลและคู่ความ ในคดีเล็กๆ น้อยๆ หรือคดีที่ข้อเท็จจริงมันไม่ซับซ้อนนะคะ
คดีมโนสาเร่กับคดีไม่มีข้อยุ่งยาก
ใช่ค่ะ มาดูที่คดีมโนสาเร่ก่อนนะคะ ตามคำอธิบายคือ คดีประเภทนี้ได้แก่ หนึ่ง. คดีที่เรียกร้องกันเป็นเงินหรือทรัพย์สิน ที่มีจำนวนทุนทรัพย์ตอนฟ้องไม่เกิน สามแสน บาท สอง. คดีฟ้องขับไล่คนออกจากอสังหาริมทรัพย์ เช่น บ้านเช่าที่ดิน ซึ่งตอนฟ้องเนี่ยที่นั่นมีค่าเช่าไม่เกินเดือนละ สามหมื่น บาทค่ะ
คืออะไรบ้างครับ
จุดเด่นที่ทำให้มันมโนสาเร่หรือเรียบง่ายขึ้นนะคะ คือค่าขึ้นศาลค่ะ ถึงจะคิดอัตราปกติคือร้อยละสองแต่มีเพดานสูงสุดกำหนดไว้เลยว่า รวมกันแล้วห้ามเกิน หนึ่งพัน บาทค่ะ
โห แค่พันเดียวเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเริ่มต้นได้เยอะทีเดียว แต่ว่าค่าธรรมเนียมอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ค่าขึ้นศาลก็ยังเสียตามปกตินะคะ แล้วก็วิธีฟ้องที่ง่ายขึ้น นอกจากจะยื่นฟ้องเป็นหนังสือแบบปกติได้แล้ว โจทก์ยังมีทางเลือกคือ มาที่ศาลแล้วแถลงข้อหาด้วยวาจาต่อหน้าเจ้าหน้าที่ศาลได้เลย ไม่ต้องร่างคำฟ้องไปเอง เจ้าหน้าที่จะช่วยบันทึกลงในแบบพิมพ์มาตรฐานให้ เรียกว่ามหนึ่งค่ะ
สะดวกขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็นัดพิจารณาเร็วและรวบรัดศาลจะกำหนดวันนัดพิจารณาโดยเร็วที่สุด และในหมายเรียกที่ส่งให้จำเลย จะแจ้งไปเลยว่าให้มาศาลในวันนั้น เพื่อ หนึ่ง. ไกล่เกลี่ย สอง. ให้การคือตอบคำฟ้อง แล้วก็ สาม. สืบพยานในวันเดียวกันเลยค่ะ
ครับ จบในวันเดียวเลยถ้าเป็นไปได้
ใช่ค่ะ แล้วก็กระบวนพิจารณาที่กระชับ พอถึงวันนัดศาลจะพยายามไกล่เกลี่ยก่อน ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็จะสืบพยานต่อเลยศาลมีอำนาจค่อนข้างมากในคดีแบบนี้ค่ะ เช่น เรียกพยานมาสืบเองได้ ซักถามพยานก่อนคู่ความก็ได้ แล้วก็บันทึกทำเบิกความแค่ใจความสำคัญก็ได้ค่ะ การขอเลื่อนคดีจะทำได้ยากมาก เฉพาะเมื่อจำเป็นจริง ๆ แล้วก็เลื่อนได้สั้นๆ ไม่เกิน เจ็ด วันค่ะ แล้วก็ไม่ต้องชี้สองสถาน ศาลไม่ต้องทำกระบวนการชี้สองสถาน หรือกำหนดประเด็นข้อพิพาทเป็นทางการเหมือนคดีใหญ่ ๆทำให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย
ครับผม
สุดท้ายคือผลของการไม่มาศาลหรือขาดนัด ถ้าจำเลยได้รับหมายแล้วไม่มาศาลหรือมาแต่ไม่ยอมให้การศาลอาจจะพิจารณาคดีไปฝ่ายเดียวแล้วตัดสินได้เลย ส่วนถ้าโจทก์ไม่มาศาลเองก็อาจจะโดนสั่งจำหน่ายคดีคือคดีถูกยกออกไปได้เหมือนกันค่ะ
ครับ ฟังดูรวดเร็วคล่องตัวกว่าการเยอะเลยนะครับสำหรับคดีมโนสาเร่ แล้วอีกประเภทที่บอกว่าคดีไม่มีข้อยุ่งยากล่ะครับ อันนี้คือแบบไหนครับ
ค่ะ คดีไม่มีข้อยุ่งยาก อันนี้จะต่างจากมโนสาเรตรงที่ไม่จำกัดวงเงินทุนทรัพย์นะคะ แต่จะเน้นที่ลักษณะของหลักฐานค่ะ คือเป็นคดีที่การฟ้องร้องมันอาศัยเอกสารเป็นหลักฐานสำคัญที่ค่อนข้างชัดเจนในตัวเอง มีอยู่ สอง กลุ่มหลักๆ ค่ะ คือ หนึ่ง คดีฟ้องให้จ่ายเงินตามตั๋วเงินทุกประเภทเลยค่ะ เช่นเช็คเด้ง ตั๋วแลกเงิน ตั๋วสัญญาใช้เงินที่ถูกปฏิเสธการจ่าย สอง คดีฟ้องให้จ่ายเงินตามหนังสือสัญญา ที่ดูแล้วเป็นสัญญาที่แท้จริง สมบูรณ์ บังคับได้ตามกฎหมาย เช่น สัญญากู้ยืม สัญญาจำนองค้ำประกัน หนังสือรับสภาพหนี้ หรือสัญญาประนีประนอมยอมความที่มีเนื้อหาชัดเจนค่ะ
อ๋อ เน้นที่ความชัดเจนของเอกสารเป็นหลักไม่ได้ดูที่วงเงิน แล้วกระบวนการพิจารณามันต่างจากคดีทั่วไป หรือคดีมโนสาเรยังไงครับ เพราะไม่จำกัดทุนทรัพย์นี่นา
จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ ถึงแม้คดีไม่มีข้อยุ่งยากเนี่ย ตอนยื่นฟ้องจะต้องเสียค่าขึ้นศาลตามอัตราปกติคือร้อยละสอง ไม่มีเพดานพันบาทนะคะ แล้วก็ไม่จำกัดทุนทรัพย์ แต่ถ้าศาลดูคำฟ้องกับเอกสารแนบท้ายแล้วเห็นว่า เออ คดีนี้มันตรงไปตรงมาหลักฐานชัดเจน ไม่น่าจะซับซ้อนศาลก็จะสั่งให้นำเอากระบวนพิจารณาแบบคดีมโนสาเรมาใช้บังคับโดยอนุโลมค่ะ
อ๋อ เอาวิธีแบบมโนสาเรมาใช้
ใช่ค่ะ ซึ่งหมายความว่าก็จะมีการนัดพิจารณาที่รวดเร็วเหมือนกัน ถ้าจำเลยมาศาลแล้วให้การแต่ดูไม่มีเหตุผลพอที่จะสู้คดีได้ศาลก็อาจจะพิพากษาไปได้เลย แต่ถ้าจำเลยมีข้อต่อสู้ที่มีน้ำหนักศาลก็จะสืบพยานต่อไปอย่างรวดเร็วไม่ต้องยืดเยื้อ และเช่นกันคือไม่ต้องมีการชี้สองสถานค่ะ ส่วนเรื่องผลของการขัดนัด ก็คล้ายกับคดีมโนสาเรค่ะ คือศาลอาจพิจารณาไปฝ่ายเดียวได้เลย ดังนั้นคดีประเภทนี้ถึงทุนทรัพย์อาจจะสูง แต่ถ้าหลักฐานเอกสารมันชัดเจน ก็มีโอกาสที่จะจบเร็วได้เหมือนกันค่ะ
เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากครับทำให้เห็นว่าระบบศาลก็พยายามปรับให้กระบวนการมันเหมาะสมกับลักษณะของคดีด้วย วันนี้เราก็ได้เจาะลึกภาพรวมของการดำเนินคดีแพ่งในศาลยุติธรรมของไทยกันไปเอ่อครบถ้วนพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่คดีแพ่งคืออะไร การดูอำนาจศาล การเตรียมตัวเรื่องเอกสารค่าใช้จ่าย จนถึงช่องทางลัดสำหรับคดีมโนสาเร แล้วก็คดีไม่มีข้อยุ่งยาก หวังว่าข้อมูลจากคู่มือเล่มนี้ ที่เรานำมาคุยกันจะช่วยให้ผู้ฟังเห็นภาพ แล้วก็เข้าใจกระบวนการได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็เหมือนกับการได้ดูแผนที่ภาพรวมนะคะทำให้พอรู้เส้นทางหลัก รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน แต่แน่นอนว่าการเดินทางในโลกของกฎหมายจริง ๆ ที่อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อย หรือสถานการณ์เฉพาะตัวเนี่ย การมีผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำปรึกษา ก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญอยู่ค่ะ โดยเฉพาะในคดีที่มันซับซ้อนนะคะ
ครับผมก่อนจะจากกันไป ผมอยากทิ้งท้ายชวนคิดนิดนึงครับว่า การที่เราได้รับรู้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการดำเนินคดีแพ่งแบบนี้แล้วเนี่ย มันทำให้มุมมองของเราต่อการรับมือข้อพิพาทที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือมุมมองต่อระบบศาลยุติธรรม เปลี่ยนไปบ้างไหมครับ หรืออาจจะทำให้เกิดคำถามใหม่ ๆ ในใจ ที่อยากจะลองไปค้นคว้าหาคำตอบเพิ่มเติมกันต่อไปหรือเปล่า ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ